สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC พอพารวย นะครับพ่อแม่พี่ป้านาอาทุกท่านนะครับ ก็สวัสดี อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ห่างหายไป หลายวันนะครับ ช่วงหยุดตรุษจีนนะครับเนาะ ก็ ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาหลายวันเหมือนกันนะครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแล้วครับ วันนี้ตามปกติครับตามนัดตามหมายครับสำหรับฮานอยของเรานะครับ พบกันวันนี้รอบของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ หลังตรุษจีนมาก็เริ่มกันเลยเนาะนะครับ ก่อนจะพบแนวทางของวันที่ 6 นะครับ เรามาสรุปแนวทาง 4 นอยนะครับ ของวันเสาร์ที่ผ่านมากันนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนั้นนะครับ บนมา 898 ครับ มาเลขหามนะครับ ล่างมา 86 นะครับ สายรูดนะครับ สายรูด 8 นะครับ 8 มาบนมาล่างเลยนะครับ 98 89 ก็มาตัวตรงนะครับ ส่วนล่างก็หลุดไปเนาะ ถัดมาฮานอย VIP ฮานอยพิเศษนะครับ บนมาครับสายเบิ้ล188 ครับล่างมา 13แน่13 ไม่ได้วางครับ แน่13 หลุดไปเนาะ88 ก็มา ในชุดกันเนาะชุดนอกตารางนะครับ88 นะครับ ถัดมาเป็นฮานอยปกตินะครับ หรือว่าฮานอยรัฐบาลนะครับ บนมา 184 นะครับ ล่างมา 62 นะครับ 62 ก็มาตัวตรงนะครับ เด่น 4 ก็มาทำงานอยู่นะ เด่น 4 ทำงานอยู่นะครับ ใช่ครับ ส่วน นะครับ 84 นะครับก็มาตัวกลับนะครับ 4884 เนาะ ครับ 4884 ก็มาตัวกลับไปนะครับ ฮานอยปกติก็ 2 เด้งครับบนล่างเลยนะครับถัดมาปิดท้ายด้วยฮานอย VIP นะครับ แม่ แอดมินบอกให้ตามเลขหามเนาะให้ไป6 868 เนาะมา 959 นะครับจับไม่เข้าเลยครับแต่รู้แต่ว่ามั่นใจแต่ว่ามันจะมาหามเนาะรอบ VIP แล้วก็ให้อะไรไป840หรืออะไรสักอย่างเนาะแต่40ดันมาออก04ล่างนะครับ ก็ ใครตามก็เฮงก็ปังไปสำหรับในรอบของ สายรูดครับ สูตรมาเนาะสำหรับ ใครที่ตามเลขหามรอบ VIP ก็เฮงก็ปังไปเนาะนะครับสำหรับรอบ VIP นะครับ VIP ก็มาตรงๆเนาะมาตัวกลับมาตัวกลับครับ9559นะครับ หลังจากปิดตรุษจีนแล้วก็เปิดทำการมาก็เฮงก็ปังกันนะครับก็ ยังไงก็มาลุ้นกันต่อในวันที่6นะฮะ ในชุดกันเมื่อวานนี้นะฮะก็ แม่มารัวๆเลย86ไม่ได้วางเนาะแม่86ไม่วางมาเลย ส่วน9559แล้ว4884แล้วก็88เนาะ มาลุ้นรอบ วันอาทิตย์นี้กันดูหวยวันอาทิตย์เขาบอกว่ามันจะเบิ้ล เดือนที่แล้วไม่เบิ้ลนะเดี๋ยววันอาทิตย์มาดู เดือนนี้เนาะกุมภาพันธ์เนี่ยจะเบิ้ลไหมนะครับ ตามเคยครับเช่นเคยครับ เลขคำนวณสูตรวางให้เหมือนเดิมจับวินได้2ต่อ2ตัวนะครับ เด่นเบิ้ลวางให้3ชุดเหมือนเดิมนะครับ เด่นประจำรอบก็วางไว้ให้นะครับชื่นชอบก็ตามก็รูดสายรูดสายวินสายรูดสายวิ่งก็ลองดูครับ ก็ ไม่มาทุกรอบแต่ก็มาทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นสายรูดก็ดีนะครับ แต่ที่แน่ๆคือสูตรเจาะของเราเนี่ยนะฮะเจาะตัวตรงๆนี่แหละครับมาทุกวันปังทุกวันนะ หยิบให้ถูกเลือกให้ใช่นะครับวางให้ถูกรอบนะครับรวยอย่างเดียวนะครับเนาะ ยังไงก็ใช้ดุลพินิจนะครับก่อนจะนำไปใช้งานก็อย่าลืมครับ ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลที่วางให้นะครับนำไปใช้ได้กับทุกหวยตั้งแต่รอบ 8:30 นนะครับ 8 โมงเช้ายันตี 2ดาวโจนส์นะครับใช้ได้หมดทุกหวยเลยนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมนะครับเลือกให้ใช่วางให้ถูกแค่นั้นก็รวยละเนาะ แนวทางก็เป็นแนวทางนะครับ มาปังกันต่อในรอบปี65เนาะจากปี64นี่ก็ปังปุริเยกันมาไม่รู้กี่คนแล้วเนาะ มาดูว่าปีนี้สถิติหลานจุ๊บแจงเนี่ยจะทำสถิติแตกอีกไหมเนาะ ปังปังนี่นะมา ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ FC เด้อยังไงก็อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับใน YouTube พอพารวยนะครับ ชื่นชอบก็กดไลค์นะครับฝากประชาสัมพันธ์ต่อๆไปเนาะแนวทางดีๆให้พี่น้องได้ ร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกยอดแชร์ขอบคุณทุกวิวนะครับใน YouTube นะครับพอพารวย ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนด้วยครับผมนะครับก็เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเลยสวัสดีครับ